สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ Mirin ก็จะพามา
วัดบ้านตำแยนะคะ
ค่ะ
อันนี้บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ อันนี้พ่อบอกว่าตัวอีกัวน่านะคะ อยู่บนต้นไม้ตัวใหญ่มากค่ะเกาะอยู่นิ่งมาก
ค่ะ โอ้โห
ไม่ไปไหนเลย บรรยากาศดีมากค่ะ ทุกคนมีต้นไม้ระหว่างทางนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เป็นทางเดินในวัด เดินเข้าไป
ก็จะแอบมียุงอยู่นิดหน่อยนะคะ
แต่ว่าก็แอบมียุงนิดหน่อยก็ระวังเอาเนาะ หรือว่าทากันยุงก่อนไปก็ได้ค่ะ เด็กๆชอบอะค่ะ บรรยากาศดีร่มรื่นเย็นสบาย อันนี้เรากำลังจะไปไหว้พระพรหมกันนะคะ อันนี้ถึงแล้ว
มาแล้วก็เอาดอกไม้นะคะ
อันนี้ค่ะ
ตามใจชอบ
แต่ว่าน้องก็แอบกลัวเสียงเลื่อยไม้ค่ะ ก็เลยไม่ยอมลงเดินเอง ก็ต้องให้พ่ออุ้มแล้วก็กอดไว้อย่างนั้น อันนี้ต้นไผ่ยืนเรียงสวยมากค่ะทุกคน ลำไผ่ลำใหญ่มากค่ะ
สวยมาก
ลำใหญ่มาก บรรยากาศโดยรวมอยู่ในวัดนี่ก็ร่มรื่นเย็นสบายดีค่ะ
เยอะมากเลยค่ะต้นไม้
เยอะมาก อันนี้วัดอยู่ที่จังหวัดอุบลนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองเลยค่ะ วัดบ้านตำแย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบสั้นๆนะคะ พาไปเที่ยววัดเนาะในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ อันนี้เราไหว้พระพรหมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกลับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ